สวัสดีครับ หลังจากที่ลองพระหลวงปู่ผาดมาแล้วครับ ทุกคนถามว่าลูกปืนเตรียมมาหรือเปล่าครับ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ เป็นลูกแท้นะครับ นี่หัวยังไม่ได้ตี คนถามว่าเอาดินปืนออกหรือเปล่า ถ้าถามว่าเอาดินปืนออกไหมก็คือไม่ได้เอาออก ถ้าเอาออก มันก็ยังสามารถยิงได้มีเสียงเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ว่าการเอาดินปืนออกมันจะเป็นแบบไหน เนี่ยครับ นะครับดินปืนที่ออกครับ ดินปืนที่ออกมาแล้วนะครับ นี่ นะครับหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ปืนแล้วยิงดู นี่หัวยังอยู่ตูดยังอยู่แก๊ปยังอยู่นะครับ แต่ดินปืนออกมาแล้ว หัวยังอยู่นี่ แต่เราจะไม่ใส่หัวเข้าไป เพราะว่ามันจะมีแรงดันดันไปแล้วหัวมันจะไปติดอยู่ในลำกล้อง เราเลยไม่เอาใส่นะครับ นี่ครับ ลองปืนครับ อาวุธเคลียร์ครับ ลูกที่เราเอานะครับนี่ ยัดเข้าไปนะครับ
จบจบ
นี่นะครับลูกนะครับ เห็นไหมครับ มันเอาตาลำกล้องมา นี่นะครับคือลูกที่เอาดินปืนออกแต่ยังมีแก๊ปอยู่นะครับ นี่ครับ จุดโดนฉับเรียบร้อยครับ